ชาเหรอ
เขาไม่ให้เปิดนะใครเปิดวะ
สี่แปดศูนย์ครับ
ห้ามเปิด เขาบอกนะครับ
สี่แปดศูนย์ครับ
เอา ดี เอ็กซ์ อันหนึ่งเลย
เปิดกระชาเฉย ถ้าสมมติเปิดเปิดก่อนเวลาโดนอะไรปะ
เขาบอกห้ามเปิดก่อนอะมึงโง่จังอะนีออนทำอะไรอะ
ผมครับ สัตว์กูกระโดดกูแค่โดดสะดุดเนี้ยแล้วกูก็ตัวปลิวเลยสัตว์
ถ่ายไหลลง เลือดเต็มยังเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูงงเลย
ทำเห็นยัง ทำเห็น มึนเนาะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อยากได้กล่องจูนหน่อยไอ้เหี้ย
ห้ามเปิดกาชาก่อนห้าทุ่มนะครับ
ห้ามเปิดไหม
แล้วมันเปิดไปแล้วอ่ะ แต่ไปลองล่างมาเดี๋ยวไปรับ
อะไรวะเนี่ย แก๊งอะไรวะเพื่อน
สามอย่างที่จะยื่นให้เป็ดฟัง
ครับผม
อ่าเป็นแค่ข้อเสนอสามข้อในการที่จะเอาพี่แล้วก็
ไม่เอามาเห็นตอนกูลงมาเมื่อกี้ไหม
กำลังของพี่ทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้ไป
เออ
ผมฟังอยู่
ข้อที่หนึ่ง อ่า แนวทางของเป็ดก็คือจะขึ้นเป็นอีกหนึ่งหน้ากระดาษของ
เนี่ย กูเปิดกระซิบนะเพื่อนกูเปิดกระซิบ
Familie ถูกต้องไหมอีกหนึ่งหน้าหนังสืออีกอีกหน้าหนึ่งถูกต้องไหม
เนี่ย
ไอ้ก่อนก่อนก่อนที่พี่จะให้ไอ้นี่มาผมขอบอกกับพวกเขาก่อนได้ไหม
ได้
ก็
เสียงเป็ดเนี่ย
ผมไม่รู้หรอกครับผมว่าวันนี้เราจะได้รวมกันไหมแต่ผมขอบอกก่อนเลยว่าเผื่อให้แบบทุกคนอาจจะได้คิดใหม่ ผมอะอาจจะไม่เพียบพร้อมหรือสมบูรณ์เท่าผู้นำแก๊งคนอื่นๆแต่ผมก็พร้อมที่นำพวกคุณแล้วก็ยืนเคียงข้างในวันที่พวกคุณน่ะมีปัญหา และเมื่อมีหนทางที่มันไร้ซึ่งทางออกอ่ะ ผมอาจจะทำให้พวกคุณหาทางออกนั้นจนเจอไว้ แล้วผมจะนำพวกคุณอะไปสู่ปลายทางที่พวกคุณต้องการหรือสุดทางที่ดีแน่นอนไม่ว่าทางตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นอะไร
มันเปิดได้เรือเจ็ดแม็ก
มันเป็นสิ่งที่พวกคุณต้องการในเส้นชัยตรงไหนไม่ว่า
คืออะไรอ่ะ
อะไรนะเพื่อน
มันจะเป็นในเรื่องอะไรเช่นคุณอยากเป็น
คือมันเปิดแล้วมัน drop ดีหรือเปล่าไอ้เหี้ย
คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนี้หรือว่า
เออ
ใช่ปะ
เป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุด
แม่งได้กูว่าไม่ได้ชัวร์
ผมก็จะพยายามทำตรง
เออมันเปิดแล้วมัน
กูว่าเขา
drop
นั้นให้มันออกมาให้
ไม่ให้
ดีปะ
ได้ วันนี้ที่ผมจะมาแชร์อะ
มึงว่าเขาให้ปะ
กูว่าไม่น่าได้
จะให้หมดใจเย็น
เออ
ถ้าได้คือคือเหี้ยเลยนะ
ว่าทำไมผมอยากจะให้พวกคุณมาร่วมกับผมอะทั้งที่ผมก็จะ
เออเหมือนว่าเรทมันดีอยู่อะ
เออ
สร้างแก๊งและดูไม่มีอำนาจอะไรเลยอะ ผมจะไม่พูดอะไรที่มันสวยงามเพื่อให้พวกคุณน่ะเชื่อใจในตัวผม
เดี๋ยวฟังก่อน
แต่ถ้าวันไหนที่เรารวมกันจริงๆหรือว่าคุณให้โอกาสอะผมจะทำให้พวกคุณดูแทนว่าผมทำอะไรได้บ้าง แล้ววันนี้ถ้าเกิดเอ่อเราได้รวมกันจริงผมไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงพวกคุณแต่อย่างใดนะพวก
เรียบร้อยไอ้สัตว์
เออ
คุณก็ยัง
รีบไงเฮีย
ทำเหมือนเดิมทำตัวเหมือนเดิมเหมือนที่คุณทำกันอยู่ตลอด แต่ผมเข้ามาเพื่อช่วยพวกคุณน่ะไปให้ถึงเส้นทางที่พวกคุณต้องการไวขึ้น ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะคืออะไร ในวันนี้ผมอยากจะบอกว่า ผมจะทำให้พวกคุณน่ะเป็น คนที่ เมื่อตอนออกแสงตอนที่เป็นตอนเช้า เป็นแสงที่แบบ สว่างหรือว่าคือทุกคนเจอคุณเขาก็จะจำคุณได้
แก๊งอะไรวะเนี่ย
ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเป็นมาแบบไหนเกิดมาแบบไหนและเป็นคนที่ไม่เคย ไม่มีใครรู้จักแต่ผมจะทำให้ทุกคนรู้จักคุณแน่นอนและในตอน กลางคืนเนี่ยตัวตนของพวกคุณก็จะถูกมองเห็นตลอด ผมอาจจะเป็นเงาเพื่อให้ทุกคนน่ะไปถึงจุดนั้น ซึ่ง การจะมีเงาได้นั้นก็ต้องมีแสงซะก่อนแล้วก็ต้องเป็นแสงที่ จ้ามากๆผมจะไม่ใช้คำว่าจะทำให้ได้แต่ผมจะใช้คำว่าต้องทำให้ได้ที่ผมจะทำให้พวกคุณน่ะ มีบทสรุปการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่และน่าค้นหาที่สุด ในหนึ่งการผจญภัยนี้แล้วก็ชื่อของพวกคุณจะถูก จารึกและจดจำในหน้าประวัติศาสตร์ของแบบ เมือง Familie City นี้ผมจะพยายามทำให้ได้นะครับผม มาร่วมเดินทางไปด้วยกันถ้าเกิดอยากจะไปจริงๆ ใน ในสามข้อที่พี่เป๊ปซี่พูดมาผมก็
เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดคำคมเฟี้ยวจัด
ซึ่ง ผมก็จะพยายามทำให้ได้พี่เป๊ปซี่งั้นพูดมาเลยพี่ไอ้สามข้อที่พี่ว่า
สุดยอดป่ะ ไม่คิดคิดดีครับ วันหนึ่งวันหนึ่งเขาอาจจะทำได้ก็ได้พอจะไปรู้ในอนาคต คิดไว้ก่อนไม่เสียหายอยู่แล้ว ต้องคิดว่าต้องทำให้ได้ครับใช่ไม่คิดว่าจะต้องทำให้ได้ต้องคิดว่าต้องทำได้ให้แน่นอน
ว่าไป
คิดดีครับคิดดี โคตรเฟี้ยว
ขยับมานี่ขยับมา
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
อืมครับผมก็อย่างที่ผมบอกพี่ไปเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางอะไรอ่ะผมผลักดันผมจะผลักดันเสมอ ทำให้สิ่งที่พวกทุกๆคนนะไม่ใช่แค่พี่เป๊ปซี่นะฮะ ทุกๆคน ต้องการผมจะผลักดันให้ทุกๆคน
โอเค
ว่าไปพี่
ต่อไปข้อที่สอง ในการประมูลบ้านครั้งที่จะถึงตรงนี้ พี่อยากประมูลในชื่อของโรเซ่ไว้ก่อน เพราะว่าเป็ดไม่มีทางที่จะประมูลในชื่อของเป็ดได้อยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา ครับผม
ถ้าหากว่าได้บ้านหลังนี้ พี่ก็จะยกให้เป็น ของแก๊งเรา แต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวคือ ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง เป้าหมายของเราทั้งคู่หรือว่าเป้าหมายของเป็ดบรรลุสำเร็จแล้ว เป็ดอยากจะกลับไปที่ที่เป็ดเคยจากมา และพวกพี่อยากจะแยกตัวออกมาหรือว่าใครอยากจะตามมาอยู่ด้วย กรรมสิทธิ์ในบ้านหลังนั้นขอให้เป็นของพวกพี่แค่นั้นเอง
ครับผม
แล้วก็ ข้อสุดท้าย ถ้าหาก อ่าต้องบอกว่าข้อสุดท้ายคือ วันนี้ไม่ใช่วันยุบแก๊งโรเซ่ ถ้าหากได้ร่วมมือกัน จะเป็นการปักชื่อโรเซ่ไว้ก่อน และ ถ้าวันใดวันหนึ่ง พี่ไปช่วยฝันของเป็ดแล้ว พี่ไปช่วยให้เป็ดเป็ดพิสูจน์ตัวเองเสร็จ เราทุกคนที่อยู่ตรงนี้พิสูจน์ตัวเองเสร็จ เราถึงเป้าหมายสำเร็จหมดแล้ว ถ้าหากว่าผู้พี่อยากจะแยกตัววันนั้นผู้พี่จะบอก แต่ต้องเป็นวันที่เราทั้งหมดทุกคนที่อยู่ตรงนี้ พิสูจน์ตัวเองเสร็จแล้วผู้พี่จะขอกลับไปใช้ชื่อโรเซ่มีแค่นั้นทำได้หรือเปล่าสามข้อ
ได้อยู่แล้วพี่อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้มาเปลี่ยนแปลง ผมไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงทุกคนไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องทำอะไรแล้วก็
ผมแบบหยอดหย่อนตีนได้ปะวะ
ก็ผมขอบคุณมากพี่ใน
เราเจอคนประมูลบ้านคู่แข่งเราอะแบบผมหย่อนตีนได้ปะ
ที่พี่ตัดสินใจกันแบบนี้ผมรู้ว่าทุกๆคนเป็นการตัดสินใจที่ยาก
อันนี้ไม่น่าผิดนะเพราะเขาก็ไม่มีบ้าน
แล้วไม่ว่าจะเป็นเอ่อจุดมุ่งหมายของพวกคุณคืออะไรทุกคนนะ
ผมว่าผมผมผมหย่อนตีนได้อยู่นะแบบ
ในวันที่พวกคุณเนี่ยพร้อมที่จะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอย่างที่ผมบอกไปผมจะผลักดันพวกคุณไปถึงเส้นชัยเสมอและจะพาไปให้ได้แน่นอน
ไม่ได้เหรอไม่ไม่
งั้นที่นี่
ก็
เอาอีกเหรอ
ก็จะมีอยู่ข้อเดียวอ่ะ
มันก็ได้
คือ
ครับผม
แก๊งที่จะตีมีแค่นั้นแหละแต่วันนี้จะยังไม่บอกแล้วกัน
อือฮึ นี่ปัญหาพี่
ไว้เราพร้อมเสร็จเมื่อไหร่ เราตั้งชื่อแก๊งเราเสร็จเมื่อไหร่ เราขึ้นบัตรแก๊งของเราเสร็จเมื่อไหร่ พี่จะบอก
ก็ครับผมขอบคุณมากแล้วก็
มันจะต้องเป็นเส้นทางที่เราผ่านมาแน่นอน
ผมก็แนะนำผมยังไม่ได้นำตัวเองผมเป็ดสุรุมาดูฮิอืมแหม
ไม่ไปดูหรอกไม่ไปดูเท่าไหร่
ขำเลยขำนามสกุลกวนใหญ่ผมเป็ดสุรุมาดูฮิขอให้คำมั่นตรงนี้เลยไม่ว่าเรื่องอะไรผมจะช่วยคุณทุกเรื่องยก
อะไรโยก
<laughs> ผมรอเลย
เว้นแค่เรื่องเดียวคือเรื่องตังค์ขอบคุณฮะ
งั้นขอพูดแทนโรเซ่ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ว่า พี่จะไปเป็นเงาและกำลังทั้งหมดของโรเซ่ตรงนี้ จะไปเป็นแสงให้กับเป็ด ด้วยคำสัญญา
เชี่ยเท่ชะมัดเลยว่ะ
อันนี้ คือพี่คุยกับทุกๆคนแล้วนะ
คุยแล้วครับชัดเจน
ทุกอันนี้คือทุกๆคนยอมรับนะผม
เท่ชะมุดเร็ว
รับทุกคน ถ้าเป็ดอยากรู้ว่าเงาพี่แข็งแกร่งขนาดไหนแล้วก็ ตามธรรมเนียมพี่เป็ดจะรับใครเข้ามาสักคน ไม่ต้องเดสไม่ต้องวอร์โซน ชาโปไอชาโป ออกไปกลางลาน พี่ให้เป็ดไปลอง
เชียร์กูอีกแล้วชิบหายแล้ว
ค่ะ
หมอมา standby รอเลยมานี่
เซเว่นเนตนะครับหมอ
เฮียอ้าวยังเดินไม่ทันถึงเลยบอสกูไปก่อน
กูยังไม่ทันเดินมาดูเลยจบแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเกมมาแล้วเหรอ
แป๊บ อีกไอ้ไอ้สามในสองไอ้สองในสามสองในสามสองในสามโอเคไหมหมอชุบเลยหมอหมอชุบเลยสองในสามนะน้องเป็ด
สวัสดีครับพี่ชาย
ได้หมอเลขเลยเออเช็ค
สวัสดีครับพี่ชายล้าง
อืมเมื่อกี้ลื่นเมื่อกี้ลื่นเมื่อกี้ลื่น
อ๋อ ลื่นแล้วมันท้องทิ่มเข้าไปดิ
มาสองในสามสองในสาม
เคลียร์พื้นที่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 
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวมันจะเขินขายขี้หน้าชาวบ้านเขาไม่ได้ละ อันนี้ชื่ออะไรนะครับผมคนคนที่
เอ้ย
ชาโป
พี่เป็ดเออใส่ลมไปบอกพี่เป็ดเด็กพี่เป็ดเดมมาเลยฮิรุให้ผมให้ผมลองเจอเขาไหมครับ ใส่ลมไปเลย
โอ้ย เอางั้นเหรอเพื่อนอย่าดีกว่าจะดี
เคเอาดิเอาดิเอาดิยังไง
ว่าที่บอสนะเพื่อน
เออว่าที่บอส
บูทไปที
ไปถึงก่อน
ยังไงทีเดียว
พี่เป็ดอะมาฮิรุเรียบร้อยกูพี่เป็ดกู
มาดู
พี่เป็ดมาดูฮีเหรอสู้เขาพี่
เจ๊ออกมา
ร้อยแทงหมี
เรียบร้อย
เรียบร้อย
พี่ไม่เป็นไร
เจโปเสกความตาย
ไม่ได้มีคนเดียวเว้ย
ไอ้บอล
ไอ้โป
อ๋อพอแล้วก็ได้
เฮ้ยกลัวที่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เวลาจะหมดแล้วเว้ย
เอกฉันท์เรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่พอแล้วเดี๋ยวกูพุนพอแล้ว
นั่นแหละ
ครับ
เป็ด
ไอ้ที่ทำลำกว่าเขายังไม่ค่อยลำเขา
นี่แหละ กำลังแสงของพี่แล้วมันจะเป็นกำลังของเป็ดเอง
เลย
ไม่แต่จริงๆแล้ว
ไม่ใช่ก็คือกูที่พูดถึงหมายถึงว่ามันเก่งหมายถึงว่ามันลำ
ห้าสองหนึ่งกับยาเขียวให้กูด้วยตังค์ไม่ค่อยมีช่วงนี้
อย่าล้อกัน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 
ก็ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมีประชุมกันสักสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับ
หมูไน
นี่ดีนะถ้าตังค์มันเหลือเนี่ยจะเอาสามในห้าโชคดีตังค์ไม่มี
กำลังของเป็ดที่ชวนมามีใครอยากลองก็ได้นะ
ใจเย็นพี่
ผมผมอยากลองผมอยากลอง
อยากอยากลองนะผมอยากลองนะแต่ผมมีแค่ขอหน่อยดิ
ว่าในตอนนี้เดี๋ยวเราประชุมกันก่อนเอาสาระก่อน
โอเคเอาสาระก่อน
แล้วไอ้ไอ้ทางขวาเนี่ยใครเนี่ย ยืนฟังสนุกเลยนะ
อ๋อผมขอขอฟังเฉยๆครับ
ฟังเพลินเลยนะ
ขอฟังแล้วไปทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ทำครับไม่ท
เอ่อ
รอกิจกรรมไม่ใช่ครับยืนฟังเฉย
ผมอยากจะถามเอ่อทุกๆคนในโรเซ่ว่าไอ้ที่เราที่ตัดสินใจกันมาทั้งหมดนี่คือคิดดีกันแล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกผมไม่ได้เพียบพร้อม
อะไรนะ
เป็ดสุรุมาดูฮิ
อ้าวเงียบคุยแค่เนี้ย
มึงตอบดิพวกมึงอ่ะไม่ใช่กูพวกมึงอ่ะ
เพียบพร้อมในความคิดของเป็ดคืออะไรครับ เก่งนำดีหรือว่าอะไรล่ะ ของแบบเนี้ยมันสามารถไปด้วยกันได้พิสูจน์ได้ได้อย่างเงี้ยครับ
เชี่ยแค่ได้ฟังก็รู้สึกว่ามันเป็นคำตอบที่เราร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันเลยว่ะ
แต่คำตอบสำหรับผมนะ เก่งไม่เก่งไม่สำคัญครับแต่ผมพร้อมที่จะเดินไปพร้อมกันนะ
อ้ายเชี่ย
ต้องบอกเป็ดตรงนี้ว่าเกินครึ่งที่อยู่ตรงเนี้ย ตำรวจเก่านะ
รับทราบพี่
ทุกคนมาเริ่มใหม่ด้วยกันหมด
ชัดเจนตำรวจเก่ากระถินบานแน่เลยดูทรง
ถ้างั้น ในเรื่องตรงนี้ ผมอยากจะประชุมกันให้จบแล้วก็วางในหลายอย่างที่ให้เข้าใจตอนนี้ผม ไม่แน่ใจว่าทุกๆคนในโรเซ่มีความสามารถอะไรกันบ้าง แต่ถ้าเกิดผมจะแนะนำคนคนของผมก่อน ผมอยากจะแนะนำพี่จวนออกมาพี่ คือผมสำหรับผมคนนี้อาจจะยังไม่ได้นำกัน ก็เดี๋ยวผมว่าเราเข้าไปคุยข้างในเดี๋ยว ผมอยากจะเรื่องนี้ก็อยากจะคุยด้วยนิดนึง
เชิญออฟฟิศเพลงที่ซื้อไว้ เล็กเล็กน้อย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 มรดกคุณปู่
อ้าวไอ้เฮียเดียด้วยอ่ะ
ทรงสืบทรงสืบ
กูหานามสกุลเขาชิบหาย
เรียกว่ารุ่นปฏิหาร
เฟี้ยวเฟี้ยว
ไปหาต่อป่ะไปป่ะ
อะไร
มันเปิดแล้ว
เฮียเขายังไม่เปิดเลย
ยังไม่เปิดเลย
อีกแล้วเหรอ
กูจะเปิดกระช้าได้อีก
เขารวยเหรอวะแก๊งนั้นอะ
มึงอย่ารีบเปิดมึงเชื่อ
แก๊งอะไรวะ
ไอเป็ดน่าจะรวยมั้ง
วันสองวัน
มันเคยมาจีบน้องกูอยู่
ชื่อโรเซ่
เขาเป็นแก๊งตำรวจเก่าเว้ย
เพิ่งมาใหม่ไม่เหรอโรซี่
เขาจะประมูลบ้านสู้เขานี่
ตำรวจตำรวจที่อื่น
คนที่บอกมีคนมาบอกอยู่ว่าเขาเพิ่งมาใหม่พอๆกันเราพร้อมกับเราขึ้นแก๊ง
แต่เขาบอกเขาจะเอาบ้านเนี่ยเพื่อนทางกูฟัง
อืม
อืม
คิดว่าสู้ได้ปะล่ะเนี่ย
มีคนบอกว่ามีเงินเยอะเลยอะ
ใช่เหรอเดี๋ยวไม่สู้เราหรอกใช่เนี่ย
เรามีไปพันอะ
เขาอาจจะเยอะกว่าเราก็ได้
วงไฮโลบอกมา
ไอ้นี่มันบอกเขาอาจจะเยอะกว่าเราก็ได้
ไม่มึงนี่มึงฟังดีกว่ามึงเก็บกระเป๋ายัง
เราจะไม่ได้บ้านเราจะไปอยู่ที่พักนี่เหรอ
ไม่
โอ้ย
ไม่ฟังนะไม่ได้เก็บกระเป๋าเข้าบ้านเก็บกระเป๋าบินออกที่นี่ ไอ้เหี้ย
เราไปรีโหลอดกันป่ะเพื่อน
เออกูเห็นด้วยไปปะ
ไปดิบ่า
รถมึงอยู่นู่น